คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะวันนี้ อยู่กับ topic ใครจะทักมาหาคุณ ใครกันนะ ที่จะทักมาหาคุณนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคนที่จะทักมาหาคุณคือใครนะคะอ่ะเดี๋ยวมีไพ่ให้เลือก3กองใช้กองนี้แล้วกันนะ <laughs> ใครกันนะที่จะทักมาหาคุณนะคะเดี๋ยวหมอจะ เลือกวางไว้3กองนะคะอ่ะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะ โอเค3กอง มาดูกันว่าใครกันนะที่จะทักมาหาคุณนะคะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ แล้วก็ นึกถึงคำ หัวข้อของเราวันนี้นะ ก็คือใครจะทักมาหาคุณนะคะ ค่อยๆลืมตานะแล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดบางคนอาจจะมากกว่า1กองบางคนสับสนก็ให้ฟังคำทำนายกองที่สับสนด้วยเลยนะใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยนะ เริ่มต้นจากกองแรกนะใครนะที่จะทักมาหาคุณ ต้องบอกเลยคนที่เลือกกองนี้นะชีวิตเหมือนกำลังต้องเตรียมตัวกับเตรียมความพร้อมกับอะไรสักอย่างอยู่นะเป็นไปได้ว่าเอาเรื่องงานก่อนนะถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยเป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะหางานอยู่ก็เป็นไปได้เนาะ อาจจะหางานหรืออาจจะ กำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่นะต้อง เตรียมตัวเตรียมงานอยู่นะคะถามว่าใครจะทักคุณมาเนี่ยต้องบอกเลยนะถ้า คนหางานอยู่นะบริษัททักมาแน่นอนนะ บริษัททักมาแน่นอนนะคะอาจจะเสนอ ตำแหน่งเสนออะไรบางอย่างให้คุณแต่ว่าคุณก็อาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ก็เป็นไปได้นะคะหรือใครบางคนที่มีการคุยกันแล้วแหละว่า รับคุณเข้าทำงานแต่ว่าคุณอาจจะกำลังลังเลเพราะคุณน่าจะมีช้อยส์มากกว่าหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดกำลังทำโปรเจกต์คนที่ทักคุณมานะคะในเรื่องของการงานก็อาจจะเป็นหัวหน้างานนี่แหละอาจจะสอบถามว่าเป็นไงบ้างงานติดขัดตรงไหนไหมอะไรอย่างไรไหมเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ การเงินก็เป็นไปได้ว่าคนกำลังจะเตรียมตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะบางคนอาจจะมีหนี้มีอะไรที่ต้องจับจ่ายใช้สอยนะหรือต้องลงทุนต้องหมุนนะคนที่จะทักคุณมาก็จะอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้นะ หรือว่าเป็นรุ่นพี่นะเป็นคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณที่อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องครอบครัวนะที่เป็นห่วงบรรยายคุณอาจจะไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบว่าจะให้ช่วยหรืออะไรหรือเปล่าอย่างไรนะส่วนถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เป็นไปได้เลยว่าถ้าคุณโสดอยู่นะคนที่จะทักมาหาคุณนะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคือต้องบอกเป็นคนต่างวัยนี่แหละจะทักมาหาคุณนะหรือเป็นคนเก่าๆนะที่คุณเคยอาจจะเคยคุยด้วยแล้วนะ มาทักด้วยความห่วงใยนี่แหละนะ อาจบางคนอาจจะเพิ่งโสดก็เป็นไปได้บางคนสถานะไม่ชัดเจนคนที่จะทักมาก็คือ เช่นเดียวกันอาจจะเป็น คนที่คุยกับคุณนี่แหละเขาอาจจะมาทักถามความรู้สึกเป็นยังไง เห็นคุณอาจจะดูเงียบๆไปเขาอาจจะเป็นห่วงนะส่วนคนที่ มีแฟนอยู่แล้ว นะหรือมีคนคุยอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะเพิ่งมีความเข้าใจไม่ตรงกันอะไรบางอย่างนะ ซึ่งอาจจะมีคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแต่ว่า คุณก็แข็งแกร่งนะแล้วก็ตัวเขาก็อาจจะเป็นห่วงคุณก็เลยอาจจะทักมาถามนี่แหละว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และนี่คือคำทำนายของคนที่เลือกกองแรกต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่สอง มาดูกันว่าใครจะทักมาหาคุณนะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองที่สองนี้นะเอาเรื่องงานก่อนถ้าเรื่องงานเป็นไปได้ว่าอาจจะมีโปรเจกต์หรือว่าอะไรบางอย่างที่รอ confirm หรือรอความสำเร็จอยู่นะหรือว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมี ถ้าหางานก็เป็นไปได้ว่ากำลังจะได้งานหรือรอคำตอบอยู่ก็เป็นไปได้คนที่จะทักมาหาคุณนะเอาคนที่ตกงานก่อนนะและหางานอยู่ก็คือบริษัทเขากำลังตัดสินใจเลือกแล้วก็อาจจะเสนอ choice อะไรบางอย่างให้คุณเขาจะทักมาหาคุณแน่นอนนะส่วนคนที่ ทำโปรเจกต์อะไรต่างๆอยู่นะคนที่จะทักมาหาคุณก็อาจจะเป็นเจ้านายคุณนี่แหละที่อาจจะทักมาถามข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่นะคะแล้วก็อาจจะ ถามความคืบหน้าค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเงินนะการเงินเป็นไปได้ว่าคนที่จะทักมาถามความ อาจจะมีเจ้าหนี้ทักมาเหมือนกันนะถามว่าจะดำเนินการชำระอย่างไรอะไรอย่างไงนะหรือว่า ถ้าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ถามไหมก็มีเหมือนกันนะผู้หลักผู้ใหญ่จะถามมาว่าให้ช่วยอะไรยังไงแค่ไหนแบบไหนหรือเปล่านะคะ อยากจะให้ช่วยตรงไหนก็บอกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักถ้าคุณโสดอยู่นะเป็นไปได้เลยว่าจะมี คนต่างวัยนะทักมานะ เป็นคนต่างวัยทักมานะแน่ๆให้คุณได้เลือกนะ ต้องบอกว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งด้วยนะ คุณอาจจะมีช้อยส์อะ ส่วนว่า ถ้าคุณสถานะไม่ชัดเจนนะคะก็ต้องบอกว่าคนที่ ความไม่ชัดเจนนี้อาจจะเกิดจากคุณก็ได้นะ <laughs> เขาอาจจะมาถามว่าตกลงคุณเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันส่วนถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วบางคนอาจจะกำลังรอลูกมีโอกาสนะ คุณหมออาจจะทักมานะคุณหมออาจจะทักมาให้คุณดูแลสุขภาพดีๆหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนทักมาบอกว่าคุณให้ดูแลสุขภาพดีๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีลูกเหมือนกันนะหรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้แต่งงานนะก็มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะทักมาเพื่อเตรียมตัวนั่นแหละนะเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อีกระดับหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโอเคสุดท้ายค่ะ คนที่เลือกกองที่3มาดูกันว่าใครจะทักคุณมาเนาะ โอ้ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองนี้นะค่อนข้าง happy มีความสุขนะตอนนี้มีการติดต่อสื่อสารเจรจากับผู้คนหลากหลายนะ happy อ่ะมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะเหมือนกันถ้าเกิดเรื่องงาน คนที่จะทักคุณมาต้องบอกว่า อาจจะเป็น หัวหน้าเป็นรุ่นพี่นะที่เขาอาจจะแบบ อยากช่วยเหลือคุณนะ คืออยากช่วยเหลือคือต้องบอกว่าเห็นคุณเป็นเด็กดีเห็นคุณเป็นคนดีเห็นคุณเป็นคนตั้งใจทำงานและอยากจะช่วยเหลือแบบอยากให้ช่วยอะไรไหมอยากพักบ้างหรือเปล่าอยากแบบ อยากไปเที่ยวบ้างไหมอยากลาพักร้อนบ้างเปล่าบอกได้นะเดี๋ยวพี่ช่วยเองอะไรอย่างนี้อาจจะฟิลนี้ส่วนถ้าเกิดว่าหางานอยู่ก็ต้องบอกเลยนะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือแน่ๆบางคนอาจจะมีคนทักมาว่าจะชวนไปทำงานด้วยเป็นไปได้เลยนะคะส่วนคนที่ ถามเรื่องการเงินนะการเงินก็ต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะถ้าติดขัดตรงไหนนะเขาก็จะอาจมาถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมมีอะไรให้ช่วยเหลือเรื่องเงินก็บอกมานะคะ ประมาณนั้นนะคะส่วน <coughs> ถ้าคุณโสดอยู่ต้องบอกเลย คนที่จะทักคุณมาเป็นคนต่างวัยแน่ๆนะคะจะทักคุณมานะคะ เป็นไปได้ว่ามาจีบเนี่ยแหละนะ อยากจะมีส่วนร่วมในชีวิตนะอยากจะมีส่วนร่วมในชีวิตอาจจะชวนไปเที่ยวอาจจะชวนไปเที่ยวไปเดทนะมีเกณฑ์เหลือเกินส่วนถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะเป็นไปได้เลยว่า คนที่คุณคุยอ่ะหนึ่งคือเขาทักมา คือต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เหมือนคุณจะมีออร่าของความสุขมีออร่าของเสน่ห์เยอะจนเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะชัดเจนกับคุณขึ้นมาแล้วล่ะอาจจะชวนคุณไปเดทหรือชวนคุณไปเที่ยวไหนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะมีเกณฑ์เหลือเกินนะมีเกณฑ์เหลือเกินนะ ส่วนถ้าเกิดคุณมีแฟนอยู่แล้วนะหรือมีคนคุยอยู่แล้วต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ happy มากเขาก็จะทักชวนคุณไปเที่ยว ทักชวนคุณแบบอยากชวนคุณไปเที่ยวไปหลั่นล้า ไปผ่อนคลายนะแล้วก็อยากจะช่วยเหลืออยากจะถามอาจจะถามสารทุกข์สุขดิบคุณเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมกินอะไรหรือยังไปกินข้าวกันไหมไปเที่ยวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะทักมาลักษณะนี้นะคะหรือว่าอาจจะพาคุณไปพบญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะอยากบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทักมาเพื่อชวนไปแบบ ไปไหว้พ่อไหว้แม่ไหมไปทำความรู้จักกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปได้คือต้องบอกว่าคนที่เลือกกองนี้ดู happy นะ ดู happy นะเป็นการทักที่แบบ happy มากๆในหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักคือมันดูเป็น energy เป็นพลังงานดีๆที่ต้องบอกว่ามีคนเมตตาคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือมีคนมอบความรู้สึกดีๆช่วย หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้นะดูจะเป็นคนที่ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้โชคดีมากๆการทักมาหาจะเป็นเรื่องราวดีๆแน่นอนนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังแล้วก็มีคนทักมาในเรื่องดีๆเร็วๆวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย